วันนี้เรามากินแกงเส้นกันค่ะทุกคน <coughs> ไม่ได้ทำเองนะคะ วันนี้ซื้อมาจากข้างนอก อันนี้จะเป็นพริกน้ำส้มกับพริกเผา นี่เลย ใส่ไปหมดเลย จ๊าด จิ๊ดจ๊าด ปรุง ซอสปรุงรสหน่อยนึง น้ำตาล เติมพริกป่นเพิ่ม ซีอิ๊วดำ ของแซ่บสำหรับบางคนนะคะทุกคนค่ะ บางคนก็บ่มัก เพราะว่ามันขิว ขิว คือมันฉุน เอ้ย มันหยังล่ะ ภาษาอีสาน เอ้ย มันขิว ทุกคน แซ่บๆ เลยค่ะ ดำดีตีไม่ตก กินเป็นหม้อเลย ทุกคน ทุกคน ข้างนอกไม่ดำเท่าไหร่นะ แต่ในกล้องอ่ะมันดำ มาจ้า แซ่บๆ แล้วกัน กินทีเป็นกะละมัง ยังบ่แล้ว บ่ได้กินง่ายดอก ปรุงบ่แซ่บจักเทื่อ บ่ใส่น้ำตาลมันก็บ่แซ่บปานใดนะพี่น้อง มีนี่ค่ะ มีตีนไก่ มีลูกชิ้น มีเลือด มีหมูยอ เพิ่นใส่เบิดเลย แซ่บแฮง โอ้ย มาค่ะ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ คิดอยาก อร่อยมาก เส้นเขาอร่อยมาก นุ่มๆ เหนียวๆ หนึบๆ เปื้อนแล้วเสือ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง สมัยน้อยๆ ถุงละบาท ไปโรงเรียนเลิกเรียน กัดก้นถุงโลด อยู่บ้านนอก ผู้ใดเคยสารภาพมาดีๆ <laughs> มนต์นี้ประจำ แกงเส้นข้าวเปียก ยุค 90 ยุค 80 90 อร่อย ให้มันมีกลิ่นซีอิ๊วดำ เลือดไก่ <coughs> ตีนไก่เปื่อยๆ นุ่มๆ เหงื่อแตกพลั่กๆ เนาะ ฮ้อนหลาย อะไรจะขนาดนั้น เปื้อนไปหมด อร่อยมากทุกคน มีไก่ฉีก ใส่ไก่ฉีกด้วย ไปค่ะ แซ่บจัดจ้ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ เอื้อยมนก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ ฮ้อนหลายค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย